เขาเรียกคอนเทนต์ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ
บอยขอโทษนะคะไอ
มาฟังตาซาน
ฟังตาซานสวยตาซานสวยขายหนู
เล่าเรื่อง ขายหนูนะคะ นี่
โอ้ไปขายที่แรกขายหน้าบ้านของลุงพลนะ เอาหนูไหมครับเอาหนูไหมครับตามมาขายหนูครับ โอ้โหก็วัดตาซานทำไมพูดเพราะจัง เอาหนูไหมครับ
รอดู
ตัวเท่าไหร่ครับตัวละ150
ตายน้ำแน่ตายน้ำแน่
200ครับ
เออ
ตัว 150ตัวละ
ตายน้ำแน่ตา
ตาชาญมาขายหนูครับวันนั้นเอาหนูไป10
200 เนาะ
ตัว
ขาย
หมดเลย
เออ
หมดเลย
หมดเลยไหม
ขายไม่ได้เลย
ขายดี
ขายดีเลย
มือหนาเอาอันสามล้อไปขายเด้อตาจะออกภาพไป
ทรมานสัตว์
ทำ
ใช่ใช่
เอ้าเอ้
อยาก
ย
ตาเอาบักกะโหลที่สามล้อพร้อมเด้อสิล่ำอันขายหนูไปเลยบัดนี้
มันสิอันเลี้ยงท่านบ่สันคันน้องอ้อไปขาย
เออ
มันก็ทันแหละเพราะ
น้ำน่ะ
เลี้ยงน้ำบ่ทันได้เนี่ย
สาขามันเยอะหนูมี
เนาะ
เลี้ยงน้ำบ่ทันได้เนี่ย
อยู่ หนูมีอยู่
ถ้าน้องอ้อไปขายช่วยตาซานไปขายนี่เลี้ยงไม่ทันแน่ๆเลยค่ะหนูโตไม่ทันแน่ๆเลยนะคะ
เดี๋ยวดำนาเสร็จก่อนค่อยไปขายหนูนะ
หนูขาดตลาด
เออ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 
ดำนาเสร็จก่อน
หนูจะขาดตลาด
เดี๋ยว น้องต้นอ้อโตไม่ทันแน่ๆเนาะ หนูน่ะ
60,000
60,000
เท่าไหร่ก่อน
60,000
60,000กว่าบาท
60,000
มันแห้งปะแห้งอยู่เด้
กว่า
ลองเลยนะตา
แห้ง
นะแต่ลองเลยแห้งอยู่แม่นปะลอง
แห้งอันนี้ คล้ายๆมันอันนี้น่านะแต่มัน
ไม่
สองจังหวะเผลอกันนะแต่ว่า
แต่ไม่หาเกี่ยวหญ้าได้บัดนี้
มันอยู่ต้องพูดจ้าเคิง
เอา
เคิงเคิงเลยเนี่ย
โอ้ยมันก็คักแล้วนะมันเกินนะ
ตาซานจะขับรถแล้วบ่ ลองเบิ่งหนู
เครื่อง
โตโยต้า
ซูบารุ
ตาลองสตาร์ท
มอแมนซูบารุตา
ดู
มอไซค์เวฟ
อ๋อมอเตอร์ไซค์เวฟ
ใช่
เอามันคือสิลากได้
เอา มันลากได้เหรอตา
โอ้ มันมีแหวนบอกเครื่องไอ้โตโยต้าเครื่อง
นี่นะตาก็นั่งอยู่บนรถจะขับรถแล้วนะคะ
คูโบตาเผลอรถไถ
ตาเคยขับแล้วบ่คะนี่
ว้าย
ขับลองเบิ่งแล้วบ่
ไม่ใช่บ่
ไม่มีดอกตา
บ่ตา
เครื่องมอไซค์แบบตาขับนั่นแหละ
มา
อ๋อ
ไม่เป็นไม่คักหรอกตา
ครับ
มันต้องเป็นเครื่องของคูไอ้รถไถเดินตาม
มาได้
สวัสดีนะคะทั้ง 17ท่านนะคะ
มันแรงเกิน ยังไงก็มาได้อยู่ข้างเฉย
แม่นอยู่
แรงเกินบ่ตา
มันแรง
แม่นอยู่
อืม
เครื่องมอเตอร์ไซค์
กูตามันแรงเกินกูตา
เครื่องมอเตอร์ไซค์กับอันโค้งมันนี่
เออเออ
ไม่
125โมไซค์เวฟ125เนี่ยก็แรง
สวัสดีนะคะทั้ง16ท่านนะคะ
แม่จำลองหายไปสิ
ไปบ่แม่นไปลงหรอกก่อนเฮาหรอบ่
แม่เข้าไปละเด้อ ไปแล้วไพ่คนบุญก็ไปแล้ว
ไปเราก็ไปเถอะ
น้อยคนบุญก็ไป
ลงเหรอ ใช่คนบุญลงเหรอ
ลุยเลย ตา ตา ดำนาเสร็จขอ 2,000 ชั่วโมงเด้อ
ลงมาจะ
เดี๋ยวจะช่วยดันให้
ดัน
ค่
เออช่วยดัน
เด้อ
ะค่ะขอบคุณนะคะช่วยดันให้
เหรอ ตาช่วยดันให้
ช่วยดันให้ดู
หลานด้วยเด้อ
ดันช่องแม่หนิงด้วย
เออ
ค่ะ
ปะ
ดัน
ช่องปดาด้วยช่วยดัน
เออแม่ดา ป้าดาด้วย
ค่ะ
กันนี่แหละเรา
อืม <laughs>
เรียกว่าเพราะว่าแม่ดาเป็นหลานเนาะ
เออ
ช่วยดันให้หลานหน่อยเด้อตาเด้อให้
เอาเอาเอา
เดี๋ยวดันให้เดี๋ยวช่วยดันให้
ผ่าน ค่ะค่ะ
เออ
กันนี่แหละ
เบาเบาเตากกอกด้วยเด้อตาด้วย
วันสุดท้ายดำนาส
มือ
เพราะว่ามา
ตา สนใจในรถสามล้อมากนะคะทุกคนอาจจะอยากได้ไปขายหนูนะ
ดูตายิ้มสิยิ้มจังเลย
ตาชาญจะเอารถ
อ้าว ก็ดู ก็ลุงจิมมี่บอกเกียร์อะไรเดี๋ยวไปบ้านเขา ลุงพลเดี๋ยวก็ขอลองหน่อยพ่อดองเหรอ
เอ อต้องลองขับก่อน
อ๋อ
ก็ลองขับเนาะ
ขับก่อนเนาะ
ถ้ามันโอเคตาถึงจะถอย ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดนี้เด้อตาเด้อ
เดี๋ยวหมอลำถึงลอตเตอรี่ก็ซื้อให้ตาซ่านเลยเลย
โอ้ยหมอลำถือหมอลำก็สิซื้อให้คือกันล่ะ
ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนี่
แต่ว่าคันตาซ่านถือหมอลำก็สิทาลำคือกันเถอะนะ
ซื้อตาซ่านเลย โอ้ยพากันล่ำไปขายหนูเลยเฮ้า
เออ
พากันล่ำไปขายหนูเลย
เดี๋ยวให้ตาชาญขับแล้วต้นอ้อจะแล้วก็ติดบักอโลเนาะนี่ติดบักอโลขึ้นมองนี้
อ่า หนูไหมคะ
อันนี้ต้นอ้อก็สินั่งอยู่ทางหลังมันนี่เฮ็ดห่านให้พร้อมกันล่ำขายหนูไปเลยวันนี้
เอาน้องต้นอ้อขายหนูเลย
ขายอ้อก็ล่ำขายหนู ตาซ่านก็เป็นคนขับไปเลยว่ะนี่
หนูมาแล้วพี่น้องตาซ่านดอกมาส่ง
<laughs>
มีหมอลำต้นอ้อมานำพร้อม
มันเลี่ยนออกมา
ดอกพี่เอ้ยตาซ่านกำลังคือจากได้สามหลอนไปขายหนู
ไปแล้วก็ลงหน้ากันเถอะไป ขายหนูรับรองว่าขายดีแน่ๆเลยนะน้องอ้อ
ว่าเราเป็นพ่อค้าดิ เราเป็นพ่อค้าเราก็เห็นแล้วแมน
รับรองขายดีแน่ๆเลยนะคะขายหนูนี่
หมอลำก็สิแต่งก่อนลำขายหนูสันตัวบัดนี้
เขารอมีดไอ้นั่นอยู่แล้ว
เอาไปโรงงานนาโรงงานนา
ไป ลงนากันลงนากันไปไป
สงสัยแม่จำลองอยู่พุ่นละ
พร้อม เตรียมแม่จำลองไปรอแล้ว
ค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวขายของให้ลุงจิมมี่ก่อน
จำได้แล้วเป็นน้ำ
ให้ลุงจิม
มันน้ำ
ขายอัน
ก็ไม่เป็นน้ำมา เป็นอาทิตย์แล้ว
ขายชา
บ้านนี้เห็ดค่อยเยอะกินยาก้เลยมาซื้อได้กูเถอะหรอ
โอ
ได้ จะกินปิ้งกบป่นกบนึ่งกบ
มี จะกินป่นกบแล้วมาซื้อในนี้ได้
มาซื้
กบนะพอดีป่น
อได้
นั่นแหละพอเห็นแล้วพอเห็นแล้วพอจะกินป่น
กบน้อยพอดี
มันนี้มันไม่ให้ได้เป็นน้ำมันอยู่
เขาไปซื้อตลาดเขาไปซื้อตลาดเขาก็ยังซื้อแหละอ้าว
โอ้ยอันนี้เฮาเลี้ยงแห้งสะอาด
กินค่อยได้แล้ว
ธรรมชาติค่อยเบิ่งแล้วธรรมชาติตาเอ้ย
ค่อยละเลี้ยงกบเจ้าไปค่อยละเลี้ยงกบ
นี่ค่อยมึงมองค่อยเอ็ดป่าครับมันทำมาสวนป่า
มันธรรมชาติแล้วแบบนี้นะ
มันทำมาสวนป่า
เบื้องฟาร์มเขาเลี้ยงนะจนป้าลอกหมดมันกระโดดต่ำกำแพงอันนี้นะธรรมชาติธรรมชาติ
ตัวนั้น ก็เลี้ยง
กบ
ค่อยละเลี้ยงกบนี่แหละตาเอ้ย
ตะกี้
เอาสูตรกบเจ้าก็เลี้ยงั
อ นรองน้ำแถวนี้นะค่อยเลี้ยงกบเลยทั้งเบิดเลยเลี้ยงกบตัวนั้นเลี้ยงปลาดุก
ก็ไม่เห็นเจ้าเอากบไปขายซะ
นี่นะคะตา
ฮะ
ก็ไม่เห็นเจ้าเอาเขาขาย
ชาญเนาะ
ค่อยไปขายอยู่
ขอบคุณทั้ง 40ไลค์นะคะ
ค่อย
ไม่เห็น
ดัน
ไปขาย
ขายเพราะป่านะ
นะคะ ขอบคุณทั้ง 18 ไลค์เด้
กบก็คือเอาไปอยู่
อ
กบตะกี้นั่นมันตัวใหญ่โดดปล่อยลงสาปล่อยลงให้หน้า
แล้วก็ขายรอบบ้าน
ปล่อยลงให้หน้าเบิดบ่ ปล่อยธรรมชาติเลยเนาะแบบนี้เนาะ
สะนี่บ่อัน
พอเขาเจ๋งเอาอยู่
นาย
พอเขาเจ๋งเอาอยู่ว่ามันน้อยซ้ำนี้มีเอาไว้ให้มันใหญ่เอาไว้ให้มันใหญ่กว่าพี่เยอะได้กบอันนี้นะ
แมน
ซ้ำนี้ได้
เอาซ้ำสองนิ้วสามนิ้วนี่
นี่ซ้ำนี่พอดีเลย
ผู้ดีปิ้งอันนี้
ซ้ำนี่แหละ
พอดีเลงพอดีกินเลย
ดีกว่า เดี๋ยวนี้ได้เลี้ยงอยู่บ่ครับ
ไปปิ้งขายก็ 3 ตัวเศร้าซ้ำนี่นะ
พอดีเนาะ
พอดีแซ่บ
พอดีปิ้งพอดีป่น
เฮาโคเฮาใส่เปลือกโคเรียบร้อยเฮาก็ไปมักเกลือแล้วเฮาก็ปิ้ง
อืม
เอาปิ้งปิ้งปิ้ง
ค่อยน่ะเห็นค่อยได้ละมองเล้งน่ะ
พอยัง พอยังไปปิ้งขายอยู่
ค่อยเอ็ดไว้แล้วมองเล้งกบน่ะค่อยเล้งกบน่ะ
อยู่นะครับผม
เลี้ยงกบเลี้ยงเมียจักแม่
บ่
เลี้ยงง่ายบ่
เลี้ยงง่ายเลี้ยงกบนะ
อืมก็เลยมาถามเจ้านี่ล่ะ
เลี้ยงกบ
เพราะก็เจ๋งกับว่ามียาก
เฮาจ้งไว้ เอาจัก10ตัวพอพันแม่พันมันนะเฮาแยกออก
เออ เออ
เอาไว้แล้วก็เฮาก็คือมันไข่ หอดมันใหญ่พ่อเฮาเอามือเสื้อท้องมันเบิ่งเห็นมันกอดมือเฮาแล้วก็มันพร้อมที่ผสมแล้วก็เฮาก็เอาตัวเถิกมาลง
โอ้
เอาตัวเถิกมาลงแล้ว
ฮู้จักตัวผู้ตัวแม่พร้อมบ่
ฮู้จักกันแหล้วเนาะ กบตัวผู้ตัวแม่มันก็ต่างตัวแม่มันก็ใหญ่ตัวผู้มันก็น้อยข้างมันก็สิได้หลาย
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะเข้าใจแล้ว
เออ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 
พอถึง
นะ
นะคะ
เวลามันผสมนี่
ครับผม อืม
เฮาจับเบิ่งมันก็ฮู้จัก
ครับ
ค่ะ
เฮาคูเอามือ
นี่มาฟังเรื่องเลี้ยงกบนะคะ
แตะเบิ่งข้างมาเฮาก็ฮู้จักมันพร้อมผสมแล้วก็ เฮาก็เอาตัวผู้ไปลง
เออเออ
ตัวผู้ไปลงแล้วมันก็ผสมแล้วก็พอมันผสมแล้ว เฮาก็เอาตัวผู้ออกมา
เออ เลี้ยงกัน
อาหาร
เหิงหรือบ่ตากบนี่ก็ได้
มีพร้อมใช่ค่ะอาหารกลางคืนพ่ร้อม
แม เลี้ยงเคยเลี้ยงมาแต่เหิง
ผมบ่
อัน ตะกี้มันล้อมแยงอยู่นี่ก็เลี้ยงกบทางนี้ก็ทางเลี้ยงกบที่แรกมันนะ
เออ
เลี้ยง
อ๋อ
ทางเลี้ยงกบทั้งเบิด
เออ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 
ทางเลี้ยงกบ
ก็ตาชาญนะเก่งนะคะ
เลี้ยงกบเลี้ยง
โอ้ยเก่งนะครับผม
เลี้ยงมีกบนะคะ
กบเลี้ยง
เลี้ยงทุกอย่างเนาะ
รู้
ปลา
มีปลาสะใหญ่
ทุกอย่างเลยรู้ทุกอย่างเลย
เลี้ยงทุกอย่างมีทั้ง
ปลาก็สะใหญ่ใหญ่นะคะของตาชาญ
เออเลี้ยงกบ
เฮาเลี้ยงได้
เออ
อันบ่อปลาตานะจักไหลมีน่ะสามบ่
โอ้กวาง
อัน
กวาง
ทั้งมองทิมดินนี่นะทั้งเบิดคันสาทั้งทิมดินนะ4ไหล
อืม
อ๋อนั่นว่าเขายังว่า
แต่เฉพาะโกนสานี่2ไหล
สองไหลเนาะ
เออ
เฉพาะโกนสา 2ไหล
อัน เขามาเอเธอร์ฟรีบ่คะ
กวาง
ฟรี
เออเออเออ
ฟรี ของหน่วยงานเพิ่นเหรอคะ
ของหน่วยงาน
โฆษณายาว
ของทหาร
ของทหารเนาะ
มันเป็นโครงการ ไร่นาสวนผสมเพราะว่าตาเนี่ย
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ตา ทำโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้เนี่ย
อ๋อ
ตาเป็นประธานกลุ่มราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า
คุณนาวีนะคะขอบคุณ
ค่ะ
FC ทุกคนครับ
ตาก็เคยได้เข้าเฝ้า
ที่ช่วยกดไลค์ให้
สมเด็จพระราชินี2 ปีซ้อน
ค่ะ
เออเออเออ
เป็นคนของราชินี
ค่ะใช่
อนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ตั้งแต่โน้นปี 36
น้ำปลาคือละตัวใหญ่เนาะเห็นน้ำมันเห็นมันบอนอยู่นะ
จ้าหนิงและ
ขุดอยู่4มือ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
แมคโคร 3 ตัวแทรกเตอร์คันหนึ่ง